โยสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tricking the Series ครับ วันนี้เป็น spin-off นะครับ เป็นรายการแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่จะมาบอกเทคนิคสำหรับการวอร์มนะครับ ซึ่งจริงๆผมเคยทำเอาไว้แล้วล่ะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ไปดูกันเนาะ แล้วก็มีน้องๆนะครับเขามาคอมเมนต์เนาะ แล้วก็เข้าไปทัก inbox ค่อนข้างที่จะหลายคนมากนะครับ เกิน 10 แน่นอนนะครับตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากได้วิธีการวอร์มเนาะ แล้วก็แบบอยากได้วอร์มแบบในฉบับของผมเอง จริงๆอ่ะที่ผมสอนไปมันก็เป็นการวอร์มในฉบับของผมนะ เพียงแต่ว่ามันคือการวอร์มในแบบที่ผมแบบเป็นจุดเริ่มต้น ช่วงที่ผมเริ่มใหม่ๆนะครับผมก็จะวอร์มทุกอย่างเน้นว่าทุกอย่างที่มีเวลานะครับก็คือจะวอร์มหมดเลยนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับในการวอร์มหรือดีไม่ดีก็อาจจะเป็นชั่วโมงนะครับแต่ในครั้งนี้ผมก็จะมาสอนหรือว่ามาแนะนำนะครับในการวอร์มในรูปแบบที่แบบว่าเรามีเวลาน้อย แล้วก็ในรูปแบบที่ผมเนี่ยใช้เป็นประจำเนาะตั้งแต่ที่แบบเราไม่นับเรื่องของการฝึกแบบ basic แล้วนะก็มาถึงปุ๊บคือก็วอร์มนิดๆหน่อยๆแล้วก็คือเริ่มได้เลยเนี่ยก็จะเป็นพวกของการฉีกขาเนาะไม่ว่าจะเป็นฉีกขาด้านหน้านะครับแล้วก็ฉีกขาด้านข้าง ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ หลังจากฉีกขาแล้วเนี่ยผมก็จะทำพวกสะพานโค้งนะครับหรือไม่ก็ยืดช่วงลำตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือว่าด้านข้างของเอวนะครับถ้าด้านข้างเอวนี่คือซ้ายขวาเลยอารมณ์ประมาณอาราบิกอะครับคือเราต้องยืดทุกส่วนของร่างกาย แขนก็ยืดนะครับมือนะครับมือก็ยืดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับยืดอย่างนี้นะครับหมุนรอบๆอย่างนี้ได้เลย ถ้าทำทั้งหมดเนี่ยให้มันเสร็จภายใน 15 นาที ก็จะสามารถฝึกแล้วก็ซ้อมได้เลยนะครับคือมันเป็นอะไรที่ basic แล้วก็ง่ายมากๆนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะ แต่ว่าสำหรับใครที่เพิ่งเข้าเริ่มมาฝึกใหม่ หรือว่าเพิ่งแบบจะมาเล่นใหม่ๆเนาะแล้วก็ร่างกายยังไม่เข้าที่เนี่ยผมแนะนำให้ฝึกตาม EP ที่ผมสอนเอาไว้ดีกว่านะครับแบบเป็นตอนเป็นตอนไปเลยก็คลิกตรงรูปตัว i ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมแนบ playlist เอาไว้ให้เรียงตั้งแต่ 1 2 3 ไปจนถึง EP ล่าสุดเลย ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสั้นๆนะครับก็ใครที่อยากได้อะไรหรือว่าอยากได้เทคนิคแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกดูแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ตันๆเหมือนกันออกไปถ่ายคลิปไม่ได้ครับก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรดีเนาะมันก็เลยอัพคลิปน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็อยากจะอัพคลิปแนวแบบชีวิตไลฟ์สไตล์หรือว่า vlog บ้างแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันน่าสนใจจนถึงขั้นที่ว่าจะเอามาทำเป็นคลิปได้ก็เลย ไม่รู้จะถ่ายอะไร <laughs> นั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้คลิปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งด้วยนะครับไปให้ถึง 100,000 sub ภายในปีนี้นะครับอยาก ถ้าเป็นไปได้เนาะ นะ <laughs> โอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย